เอามา
159
โอ้โหใกล้แล้ว
อีก11คิวเอ้ยอีก
ไม่ถึงแล้วไม่ถึง8
9คิว
ราชบุรีใกล้โอ้โหราชบุรีนี่ได้คล้ายๆกันหมดเลยนะเข้ามาใกล้ หลับตานะ พนมมือนะ ขอให้โชคดีหลับตานะ หลับตาหลับตาหลับตาอิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสเอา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 ออกมาออกมา ออกมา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 โอ้โห แม่เอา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  เอา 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 เอาเอามาให้เต็มเต็มเอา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  เอา เอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา เอา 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 เอาเอาไม่สุดเอาไม่สุดออกมาออกมาไม่สุดนะเอา เอา เอาเอาเอา เอา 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 โอ้โหมันกัดฟันซะแรงเชียวเอา เอา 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 เอาสุดไปเออเอาเอาเอา เอามึง เอ้ย โอ้ยโอ้ยเอา เอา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  เออเอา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  เอา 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 เออเอาเอาเอา เออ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  เออ โอ้ยอย่ากดมาก เออ ให้ทำอะไรถึงจะดี แก้อะไร แก้ตรงไหนที่ไม่ดี ว่ามา
มันก็ดี
อะไรนะ
มันก็ดีอยู่
แล้วทำไมเจ็บปวดอะไรต่างๆเขาเนี่ยฮะ
มันแน่นมันเหมือนจะโดนของโดนอะไรเขา
ก็ไม่ดูแลเขาอะฮะ
ก็ดูแลอยู่ มันอาจจะไปโดนกินน้ำอะไรอยู่ กินน้ำจากไหนกินอะไรมาโดนจากไหนมา
กินน้ำมนต์ล้างอาบน้ำก็อาจจะหายแล้วมั้งก็มีดีอยู่ในตัวเนี่ย โอ้ยเยอะเหลือเกินด้วย เอาเต็มที่เลยเอา เนาะ แหม ไม่เป็นไรปล่อยไม่เป็นไร
โดนปู่
อ๋อปูโอเคคุณกันปูไว้ ปูเอามาให้หมดเลยเอา ออกมาให้หมดเอา โอ้โหแหมสัตว์มารอบมิดไนท์เอามึง โอ้ยกูละปวดหัวจริงๆเลยแหม กูเป็นคนฝันอ่อนด้วยดิ เห็นแล้วตกใจ
ยัง ยัง
โอ้โหสัตว์บานตะเถือกไอ้เหี้ย มึงกว่าจะลงครบ เอามึงอ่ะมึงจะได้โป่งไหมกู จะลงครบ แหมมันหลายท่าเหลือเกินกู
ตกเสื้ออะไรไหม
แหม
โทษนะพี่นะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่เลยเอาลงมา ปล่อยมัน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 ปล่อย ไป
โทษนะพี่นะโทษนะ
ไปปล่อย ผิดครูผิดเคยอะไรกูรู้ทรงแล้วไอ้เหี้ย ไป ผิดครูเนี่ย เอา แม่ กู มึงยังไม่หมดอีกเหรอ
ไปสุดไปหมด
โอ้โหอีห่า แม่เอาเต็มที่ กู คิวต่อไปทำอะไรเสริมหรือเปล่า เอา
ให้อาจารย์เปิดให้ฝึกให้ผี
เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยเปิดมาเกือบหมดแล้วเนี่ย ไป แม่
มันเหมือนยังไม่หมดอาจารย์
ยังไม่บางทีไม่ถึงเวลาก็อย่าเพิ่งรู้ป่ะค่อยๆ ไว้คราวหน้าก็มีเฮียราชบุรีแค่นี้
มันแน่น
รู้ป่ะ
ครับ
ยังแน่นอยู่เอา เอาให้โป่งไปเอา โอ้โหแหมมึง กูแม่ ไอ้สัตว์ น่าจะปลุกไอ้ยักษ์มาแข่งกันนะไอ้เฮียเฮ้ย ใครจะร้องเสียงดังกว่ากัน เอาจะได้หายจะได้โป่ง เอา จะได้ไปอาบน้ำมนต์จะได้สบายๆเป็นสิริมงคล จะได้โปร่งๆโล่งๆ โอ้โห เอา ฮะ อะไรนะ
ล้างไม่ไหว
ฮะ
ล้างมันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วก็ค่อยถอยไปเลยถอยไปถอยไป ถอยเลยถอยไปผ่อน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 ไปเลยโอ้ สมควรไม่ไหวอะไรอีกฮะ แหมมึงล่อซะขนาดนี้ผ่อนไปเลยถอยไป ตีสองแปดนาทีไปหลับไปนอนซะมึงเชิญ ถอยไป แหม ถอยไปชื่อต่อไปใครวะถอยไป ใครวะ สงสัย ถอยผ่อนไป เอ้ย ไปอาบน้ำมนต์นะอ่านถามน้ำมนต์มา ไป อยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็เปิดแม่งเยอะแล้วไปเอาถังน้ำมนต์มา โอ้โหไอ้กู นี่
ไปเอาน้ำถังน้ำมัน
เอาถังมาเลยไปเอาถังมาข้างนู้น ไปนู่นไปเอาถังเดินไปเอาถังน้ำมนต์มานู่น
ใครจะมาลา